สำหรับทีมบางกอกกลาส FC ครับในยุคปัจจุบันนี้ฮะมีดาวรุ่งตบเท้าเข้ามาร่วมทีมนั้นมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนที่เข้ามาครับจะต้องเค้นฟอร์มออกมาอย่างสุดความสามารถเลยทีเดียว แต่ชั่วโมงนี้ครับดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้เทพสุดๆครับต้องยกให้พ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้เลยครับเจ้าบาสสุบรรณเงินประเสริฐก็ต้องบอกว่าลีลาการครองบอลและก็การจ่ายบอลของเจ้าตัวเนี่ยแม่มันพริ้วอย่างกันโอ้โหมีวิญญาณเมสซี่สิงยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับเรียกได้ว่าถ้าฝากบอลไว้กับเจ้าบาสเนี่ยเปรียบเสมือนฝากบ้านไว้กับตำรวจเลยทีเดียวแหมปลอดภัยขนาดนั้นเลยนะฮะซึ่งวันนี้ครับเราจึงขอนำเจ้าบาสครับมาให้แฟน BG นั้นได้รู้จักตัวตนของเขาให้มากขึ้นไปติดตามชมกันได้เลยจ้า
สวัสดีครับ ผมสุบรรณ เงินประเสริฐครับ บาส เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ ก็ตอนเด็กๆเล่นบอลอยู่แถวบ้านครับ โรงเรียนบุรรักษ์ครับ สมุทรปราการ เป็นคนสมุทรปราการครับ เล่นบอลก็ ตั้งแต่ป.1 นะครับพี่ เล่นกับโรงเรียนบุรรักษ์ ถึงป.5 ครับ แล้วป.6 ก็ได้ไปคัดตัวที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ ไปอยู่ที่นั่น ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งเต็มๆ แล้วขึ้นม.1 ก็ย้ายไปโรงเรียนเพนสมิธครับ แถวบางกะปิ ก็เรียนจนถึงม.4 ครับ ตั้งแต่ม.1 แล้วก็ได้ออกมาอยู่ที่ Academy บางกอกกล๊าสครับ
ทำไมถึงเลือกเล่นฟุตบอลครับจำใจความได้ไหม
ที่เลือกเล่นฟุตบอล ตามพี่ชาย2คนมากกว่าครับ พี่ชาย2คนเล่นฟุตบอลหมดเลย แล้วก็ เล่นตามพี่มั้งครับ อยากเล่นได้เหมือนพี่ แต่ผมไม่ได้คิดจะจริงจังตอนนั้นนะ แต่มาจริงจังตอนป.5 ครับ ผม ตอนนั้นเคยตอนประถมเล่นกองหน้าครับ แต่มาเปลี่ยนมาเล่นมิดฟิลด์ก็ ตอนม.1 มากกว่า มาเล่นชอบเล่น เมื่อก่อนชอบ คาริกอะคาริกชอบคาริกเล่นเมื่อก่อน ชอบดูเขาเล่นตั้งแต่เด็กเลย ชอบแมนยูด้วยผมพ่อแม่เคยบอกถ้าไม่ได้เล่นฟุตบอลก็คง อาจจะติดยาแถวบ้านได้
เดี๋ยวให้บาสเล่าจุดหักเหของชีวิตนิดนึงที่บอกว่าถ้าไม่เล่นบอลก็น่าจะติดยามันมาได้ไงฮะ
ก็ตอนนั้น มีอาจารย์ครูเป็ดกับครูเปียกเนี่ยแหละครับเป็นคนดันผม ขึ้นมาจากจุดนั้น ก็ถ้าผมไม่มาเล่นฟุตบอลก็คงเป็นอย่างที่พูดเนี่ยนะครับอาจจะติดยาได้อะไรได้เพราะแถวนั้นมัน เขา ยังไงชุมชนแบบ มีแต่แบบ พวกติดยาเยอะอะไรพวกนี้ครับยังไงผมก็ ไม่เข้าไปยุ่งในตรงนั้นอยู่แล้วครับไม่ลองด้วยครับ
แล้วใครที่เป็นคนชักชวนเรามาสู่เนี่ย บางกอกกล๊าส เล่านิดนึง
ก็ตอนนั้นเล่นบอลอยู่เพนสมิธนะครับแล้ว <coughs> ที่นี่เขา cover กับ โรงเรียนเพนสมิธ แล้วอาจารย์งวนก็เป็นคนดึงสุรชัยจตุภัทรพงศ์ก็เป็นคนดึงมาเข้ามาอยู่ academy ที่นี่ ก็ดีนะครับผมไปดูเขาบ่อยเหมือนกันนะครับบางกอกกล๊าสตอนอยู่คลองหก ผมก็ไปดูกับโรงเรียนนั่นแหละครับ แล้วได้เข้ามาก็รู้สึกดีใจมาก โอเคนะครับผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะอาชีพดี ผมชอบ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในของพวกเขา ครับอย่างน้าอ่ำเขาเป็น ตัวอย่างที่ดีของ ดาวรุ่งมากกว่าครับ เขาทำตัว มืออาชีพมากครับ ผมชอบเขาตรงนี้ ก็อยู่ชุดยูทก็3 ปีเต็มๆครับมาอยู่ที่นี่แล้วก็ จบจากถ้วยขอครับเล่นให้รังสิต FC แล้วก็อาจารย์ง้วนก็ดึงขึ้นมาเล่นชุดใหญ่
พอเข้าสู่ทีมชุดใหญ่เป็นไงบ้างฮะชีวิตเปลี่ยนไหม
แรกๆก็ไม่เปลี่ยนนะครับก็เหมือนเรามาซ้อมบอลธรรมดาเพราะตอนนั้นยังไม่ได้มีโอกาสลงอะไรมากมายเท่าไหร่ ก็ ซ้อมเอาประสบการณ์กับพวกรุ่นพี่ไปก่อนครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้รีบที่จะเล่นอะไรอยู่แล้ว ก็ ผมก็ไม่คิดว่าจะมาถึงตรงนี้นะ ตัวผมว่า ไม่ได้ดีกว่าคนอื่นมากมายแต่ได้โอกาสมากกว่าที่จะได้เล่นได้โชว์ ผมว่าขอบคุณโอกาสที่โค้ชให้ผมมากกว่า ก็ ขอบคุณครับที่ชม ผมดูตัวเองไม่ ผมว่าไม่ค่อย ไม่รู้นะ คนอื่นดูผมไงแต่ผมดูตัวเอง เหมือนไม่ค่อยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะบางที ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่ แต่จังหวะธรรมดาก็ มันทุกคนมันก็เล่นได้อยู่แล้วครับ แต่ คนอื่นมองผมอย่างนี้ผมก็ขอบคุณครับ ที่ชมผม เยอะครับสำหรับตัวผม เรื่องกำลังเรื่องแรงอะไรพวกนี้ครับ เรื่องแรงปะทะเรื่องอะไรพวกนี้เพราะผมเล่นบอลไม่ค่อยปะทะกับคนอื่น คนอื่นไม่ค่อยเข้าปะทะกับผมหรอกครับ มีแต่ผมไปปะทะกับเขา
ซี้กับใครที่สุดในทีมอ่ะ
องอาจ พรหมประเสริฐครับ ก็ เมื่อก่อนผมกับมันนะ ผมอยู่คนละโรงเรียนไง โอ้โหผมต่อยกันเตะกันอะไรแต่พอมาอยู่ทีมเดียวกันผมกลับ เออรักกันมากกว่า เพื่อนกันอะไรพวกเนี้ยไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดผมกับเขา
มีคำพูดเด็ดๆสักแบบประโยคนึงพูดถึงออสหน่อยไหม
หายกลับมาช่วยทีมไวๆนะ ก็ ผมขอให้ เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ พวกเรากำลังดีขึ้นครับถึงจะแพ้บ้างแพ้อะไร แต่ผมว่าสปิริตทีมกำลังจะกลับมาครับ ขอให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ
สำหรับวันนี้ครับเราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะพรสวรรค์ประจำทีม BG ของเราไปกันแล้วครับและเจ้าบาสก็พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนนั้นได้เห็นแล้วครับว่าตัวเขามีดีพอที่จะอยู่ในทีม The Rabbit และเราก็คงจะได้เห็นพัฒนาการของเจ้าบาสนะครับในการเลี้ยงไก่ชนเฮ้ยไม่ใช่นะครับนั่นสมรักคำสิงห์นะฮะเจ้าบาสสุบรรณเงินประเสริฐในอนาคตอย่างแน่นอนครับสู้ต่อไปเจ้าบาส